เอาหางของเรามาเราต้องไปแล้วเร็วว่ายน้ำหนีเร็วเร็วอย่าไปคืนอย่า
เอาหาง เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปคืน เร็วเร็วเร็วว่ายน้ำหนีไปไกลที่สุดที่จะทำได้
ฮะ เฮ้ยเขาตามไม่เร็ว
นี่ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม DZERO นะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาช่วยน้องนั่นเองนะก็คือนานา Four Rrz กับหมิวฮิเบกินะครับครั้งนี้ครับทุกคนผมจะแปลงร่างเป็นนางเงือกนั่นเองนะดูเดี๋ยวผมจะเป็นนางเงือกให้ดูนะตอนนี้เป็นคนธรรมดาอยู่นะแล้วพอลงน้ำปุ๊บเราจะเป็นนางเงือกแบบนี้เห็นไหมเราจะแปลงร่างเป็นนางเงือกไปช่วยนะครับทุกคนอยู่ใต้น้ำพาท่องเที่ยวโลกทะเลนะครับทุกคนโอเคทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เลยนะกดไลค์ให้เกิน หนึ่งพัน ก็ได้นะกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องคนที่โดนช่วยด้วยนะครับข้างหน้าอยากให้แปลงร่างเป็นตัวอะไรทุกคนลองคอมเมนต์มาเลยนะครับผมโอเคไปดูในคลิปกันเลย
ลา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  เปิด YouTube ดูช่อง DZERO ดีกว่า อืม นี่ไงคลิปใหม่ เฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์ค้าง
เฮ้ย
เฮ้ย โทรศัพท์ค้าง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ค้างอีกแล้ว ค้างเลย โทรศัพท์ค้าง
ฮะโทรศัพท์ค้างอ๋อ
นี่ดูช่องอะไรดีจิโจ้อยู่ค้างเลย
โอ้อ๋อลองโหลดแอปนี้ดูแอป
นี่
iClean มันจะทำให้โทรศัพท์มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม ว้าว
ทุกคนครับแอป iClean นะครับผมเป็นแอปไว้ล้างขยะในโทรศัพท์นะครับช่วยแก้ปัญหาหน่วยความจำไม่พอแล้วก็ลบข้อมูลที่ไร้ประโยชน์ช่วยให้โทรศัพท์เนี่ยมีพื้นที่ความจำหรือพื้นที่ใช้งานมากขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังสามารถสแกนกำจัดไวรัสได้ด้วยนะครับช่วยให้ไวรัสในโทรศัพท์นะครับจัดการไฟล์ที่อันตรายรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวนะครับทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยแบบปลอดภัยครับอืมไม่มีไวรัสปลอดภัยเลยครับผมแบบนี้เห็นไหมและโทรศัพท์ใครที่แบบว่ามันร้อนๆนะครับผมเราสามารถลดอุณหภูมิ ซี พี ยู ได้ด้วยนะครับตรวจสอบและลดอุณหภูมิ ซี พี ยู ช่วยให้เราเล่นมือถือได้อย่างสบายเลยนะครับทุกคนอย่าลืมมาดาวน์โหลดแอป iClean กันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะมันจะช่วยให้มือถือเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเลยนะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel โฟร์ อาร์ อาร์ ซี ค่ะ วันนี้เราอยู่กับใคร
ฮ่าหมิวเองค่ะ
หมิวฮิเบกินะครับ
วันนี้ทำอะไรกัน
หมิวฮิบิกิเองเอาชีวิตรอดไง
ที่นี่
เอา
เอา
ที่ไหน
ชีวิตรอดไงก็ช่องช่องมึงไม่ได้เอาชีวิตรอดไหมอะไม่มีอะไรเลย
เอาชีวิตรอดรอบที่หนึ่งล้าน
ช่องมึงมีแต่เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดอยู่นั่นแหละไม่เคยมีอย่างอื่นเลย
เอาชีวิตรอดรอบที่หนึ่งล้านนะครับ
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
แล้วเรา อยู่กลางทะเลใช่เฮ้ยตรงนี้มีนี่ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะที่ประกอบประตูนรกอ่ะ
มา เดี๋ยวผมจะเป็นนางเงือกแต่เรารอก่อน แป๊บหนึ่งนะ
โอ้
มีของไหมเฮ้ยมีมีมีขโมยขโมยขโมย
มีอะไรข้างในวะ
นี่เนี่ยของทองอะพวกกูนกงนังเก็ตเนี่ย
ไหนครับเขาพ่นอะไรอ่ะมิ
จะจะ
ไป
โก
เราไปประตูนรกกันไหม
อยู่ไหนวะ
<chuckles>
ไปเหอะ
เอ้าไปนรกทำไมล่ะ
มาขุดกันเอาไหมเอาขวานไปตัดไม้ไปอีธาตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวนาง นางเลือกนางเงือกไปนรกไม่ได้นะ
โอ้โห ใจร้ายอ่ะ ทะเลตรงนี้สวยมากเลย
เอา
โอ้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 อุ้ย
อุ้ยโลมา
นี่
ไหนลงมา
เราให้ขวานไปกันแล้วกัน
ตรงนี้ตรงนี้
ไหนโลมาวะอุ้ยโลมาน่ารักอุ้ยฝูง
นี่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 
ฝูงฝูงปลาอะไรอะ
ปลา
มาเก็บขวานหน่อยมาเก็บขวาน
อุ้ย
อุ๊ย
แกนี่น่ารักตัวกลมๆเนี่ยเดินไปใกล้ๆดิ
ชุด netherite เอาไป
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ตายหรอก
เน่เน่เน่พวกเขาก็น่าจะเห็นนะ
อุ๊ย
อุ้ยนี่มีหากินทั้งปีแล้วเนี่ยตกปลากินเดียวเลย
อาหารเยอะมาก
พวกนี้มันกินได้หมดเลยใช่ไหม?
ขึ้นมา ชุดเอ้า
เฮ้ยแก
อะไร
หุยชุด
อุ๊ย มาจากไหนอะ?
นี
ไม่รู้อ่ะ
่
อุ๊ย นี่ ๆ ๆ เต็มเลย
เอา
โอ้ขวานเน้นๆ
นี่นี่นี่เอาไปเอาไปคนละครึ่งคนละครึ่ง
นี่
อุ๊ย อะไรเนี่ย
นางเงือกนางเงือกให้เนื้อปลาไปกันนะครับ
เฮ้ย
เอ๊ะ ปลา
ปลาปลามา
อ่ะ
ปลา
นาง
จากไหน
นางเงือกปลากดตัว
ไหนปลา นี่ดาบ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 
ครับเดี๋ยว
เอ๊ะ มาจากไหนอะ?
นางเงือกมาปรากฏตัวแล้วกัน
มาจากไหนอ่ะไม่รู้อ่ะไม่ต้องทำอะไรแล้ววันเนี้ยมีแค่นี้เราก็อยู่รอดได้ทั้งวัน
มา มาเดี๋ยวเราว่ายน้ำมาแบบนี้นี่ครับนางเงือก
อุ๊ยหนูอยากหนูอยากเป็นเพื่อนกับ โลมาอะพี่ น่ารักจัง
แล้วว่ายน้ำกับโลมาดิ
โอ้
นี่ครับนี่ครับ
เป็นนางเงือกเห็นเป็นนางเงือก
เหมือนมันคุยกับหนูอยู่เลย
เอ้ยนี่ นี่ไงนางเงือก
มันคุยได้ไงเพอเจอใหญ่แล้วตัวอะไรอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ยนางเงือกเอ้ย
นางเงือกเปล่า
เฮ้ย
จะแข่ง
นางเงือกเหรออุ้ยขาดอากาศหายใจ
โอ๊ยเจ็บ
จะแข่งว่ายน้ำกับนางเงือกเหรอเฮ้ย
เฮ้ยทำไมว่ายน้ำเร็วจังเลยอะเฮ้ยบารมีนางเงือก
ๆเฮ้ย ใช่เหรอ นางเงือกมีจริงด้วยเหรอ?
ไม่รู้อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปได้ทำเลยกัน
มันว่ายไปไกลจังวะเฮ้ยนางเงือกนางเงือกมานี่แล้วแกอยู่ไหนมานี่มานี่
พี่อยู่ไหนอะ?
เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน
เฮ้ย
นางเงือกมาลงไปหลุมเนี้ยเนี่ยตามมานะ
ไหนไหนไหน
โอ้โฮ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นนางเงือกมาลงมาแถวแถวเนี้ย
แล้วมันขาดอากาศอากาศ
ว่าขาดอากาศหายใจ
เออนั่นแหละ
ขาด อากาศหายใจ
เหรอ มันมีใต้น้ำอย่างงี้ด้วยเหรอ
ขาด
เพิ่งรู้
ขาดอากาศหายใจโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
<laughs>
โอ้ย
อะไร
เดียว
เจ็บ
เจออะไร?
นางเงือกเจอนางเงือก
โอ๊ย
นางเงือกกำลังว่ายขึ้นไปนางเงือกกำลังว่ายขึ้นไป
นางเงือก <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้
นางเงือกนางเงือกโอ๊ยเจ็บ
ไหนนางเงือก <chuckles>
เดี๋ยว
เฮ้ยนางเงือกให้อะไรอ่ะ
นางเงือกอยู่ไหน?
อย่าจะตะนับ
นางเงือกให้ยา
เฮ้ย เจอแล้ว ๆ
นางเงือกให้ยานางเงือกทำให้
เฮ้ย
นี่
เราแบบ
คุณนางเงือก
เราให้อย่าอย่าหายใจใต้น้ำก่อน
อุ๊ยให้เราเหรอ ยาอะไรอะ
ยาแบบไว้ไอ้นั่นอะหายใจใต้น้ำอะ
อ๋อ
นี่
ทำไมล่ะเขาเขาไม่ตามไปปะนางเงือก
โอ้ฮะ เดี๋ยวพาไปบ้านนะครับ
เฮ้ย หางเขาสวยมากเลยอะ
ดูเลย ใช่
เอ้ว
หางสวยจริงนั่นอะไรอ่ะอ๋อปะการัง
นี่คือ
ไหน
มา
ตามนางเงือกดินางเงือกเขาให้ตามเหรอนางเงือกทำอะไรอ่ะ
ปะการัง
นางเงือกไม่ใช่นางเงือก
นางเงือกสร้างปะกะสร้างอะไรอ่ะ
มานี่มามาเข้ามา
นางเงือก
โอ
ในบ้านมา
ทำอะไรอะนางเงือ้กนางเงือกทำอะไรของนางเงือก
เดี๋ยวทำเป็นฟองน้ำนะครับมันจะได้ดูดน้ำแบบนี้
ตีนางเงือกไม่ได้อุ้ย
เขาทำโอ๊ย เจ็บ เจ็บ ๆ เขาทำอะไรอะ
เฮ้ยนางเงือกสร้างบ้าน
อุ๊ย <chuckles> บ้าน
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 เป็นบ้านที่
ในปะกะ
ใต้น้ำของนางเงือก
มีรูใหญ่มาก
เหมือนแตงโมเลย อะไรวะเนี่ย
นี่นี่หลบก่อนหลบก่อน
ฟองน้ำไหมอะมึง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนางนางเงือกจมน้ำเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเรามีบ้านอยู่แล้วบ้านใต้ทะเล้
โอ
ลึก
นี่
เนี่ยแหละ
เป็นไง
ต้องจุดไฟผิงอู้
โอ้
เฮ้ยอยู่อยู่กันใต้น้ำเฮ้ยนี่มันนางเงือก
คุณนางเงือก
นี่
อุ๊ยเพิ่งสังเกต
เฮ้ยนางเงือกมีอ้าวนางเงือกเป็นคนเหรอ
ตอนเขาไม่มีหาง
ใช่เฮ้ยเรามีขาด้วย
ไหนลองออกไปดูให้ดิ
ต้องเป็นมนุษย์นางเงือกแน่
เดินออกไปข้างนอกดิ เข้ามาดิ
เฮ้ย
นี่เรามีหางออกมาปุ๊บกลายเป็น
ออกไปใหม่ออกไปใหม่อยากเห็นหางออกไปให้เฮ้ยอยากเห็นขาแล้วเข้ามาเข้ามาอยากเข้ามาอยากเห็นขา
เฮ้ย
เข้ามาอยากให้เห็น
เข้ามาดิ
เขาติดหรือเปล่า?
โอ้ยเบื่อเบื่อขาแล้วไปไปเอาหางให้ดูหน่อย
นี่
เป็นอะไร <chuckles>
นี่อ่ะ
ตัวนี้เนี่ย สงสารน้อง เฮ้ยเธอชื่ออะไรอะ?
สงสารน้องเฉย
เป็นชื่ออะไร
จากชื่อนี่น่าจะชื่ออบิเกลต่อไปนี้เรียกมันว่าอบิเกล
เฮ้ย
อบิเกล
นอนผิดนอนผิดเอ้ยนอนผิดนอนผิด
อ๋ออบิเกลเป็นไร
อาบิเกลเฉย
โอ้ยเตียงของพวกเราไง
เราชื่อว่า ชื่อว่า
อบิเกลอบิเกลแปะเขียนอะไรอะ
ซิว
หลับแล้วอย่ามาเจอกันอีกเลย
อบิเกลบอกว่ามันชื่อว่าสิว
อะไรนะ
อบิเกลบอกว่าชื่อว่าสิว
ซิ
ชื่อว่าสิวอ้าว
เราไม่ชื่อหมิ
ทำไม
อ้าวไม่เป็นไร
วเลยชื่อซิว
จากชื่อดีๆลงมาชื่อสิววะเนี่ย
เรียกมันว่า อบิเกล
อบิเกล
เราเล่น
อบิเกล
เราเล่นเราเล่น
ทำไมอบิเกลชื่อทุเรศจังเลยอบิเกล
รับไม่ได้ทุกคน
เราเล่น
เรารับไม่ได้อ่ะ
อะไรอะอบิเกลพิมพ์อะไรมา
ล้อเล่นอ๋อ
ชื่อ
ขอ
อ๋อแล้วสรุป
ว่า
ขอดีๆได้มาอบิเกล
แล้วสรุปชื่ออะไรอะชื่ออบิเกลเหรอ
Red Xer
<chuckles>
นี่
เป็นบ้านที่อือหือ
ออกมาชื่อหมานี่ขำนะ
ฮิวอุ้ยอื้อหือฝุ่นใต้
เอ้า
เฮ้ย
น้ำก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยชื่อว่า Red Xer อ้าว
เนี่ย
Red Xer
อ้าวชื่อ Red Xer ไปเอาชื่อสักทุนมานะมาทำไมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อเลยนะครับทุกคนเอาชื่อเลดมา
นางเงือกเคยดูเปล่าแกล้งคนนะแปลงร่างเป็นเป็นไดโนเสาร์อะเคยดูเปล่านางเงือก
อืม
<laughs> นางเงือกเคยดู
เราให้
เฮ้ยเปิ้ล
เปล่า อุ้ยหัวหารอยู่อื้อหือ
เดี๋ยว
นางเงือกคาบปลาจากตอนไหนวะเนี่ย
อยากได้อะไรไหม
ไม่รู้อะไรอะนางเงือกพิมพ์อะไร
นางเงือก
อยากได้อะไรไหม
อยากได้อะไรไหมอยากได้หางอยากได้หางของนางเงือกอ่ะเออ
อยากเป็นนางเงือกอะ
อยาก
อยากเป็นนางเงือกอุ้ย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 
อยากเป็นหางโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โทษโทษโทษ
หืมพังพัง
อยากเป็นนางเงือกใช่ไหมได้
อยากได้หาแบบนางเงือกอะทำได้ไหมอะ
ใช่ใช่
ทำได้ทำได้ครับ
คือต้องเกิดใหม่เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นนางเงือกไปซะแล้ว
คนหนึ่งสีเหลืองคนหนึ่งสีชมพูอะไรแบบนี้แล้วกัน
ลิขสิทธิ์นะ <chuckles>
นี่
ไหนนางเงือกทำอะไรอะไม่มันชื่ออบิเกลมันคืออบิเกล
อ่ะ
ไม่เขาชื่อสิว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะอันนี้
อบิเกล อุ้ยนั่นอะไรอะ
นี่
เฮ้ย
สร้อยคอเหรอ
ไป
สร้อยไข่มุก
มา
ใส่แล้วทำอะไรได้อะ
เหรอ ใส่ตรงไหนอ๋อ
ใส่ตรงตัว
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันบั๊ก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่บั๊กครับ
เฮ้ยเรา
เฮ้ยพวกเรามีหาง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ตามมา
เฮ้ยพวกเรามีหางแล้ว
เฮ้ย
อันนี้คืออาวุธของพวกเราแล้วกันนะครับ
เราเป็นเงือกแล้ว
เฮ้ยอบิเกลแกนี่มันสุดยอดจริงๆอบิเกล
สวยมาก
นี่นี่เดี๋ยวเราจะให้ของเขาไป
อะไรอบิเกลให้อะไรไทเดนเหรอหอกเหรอโพไซดอนเหรอมหาศึกคนชนชาติ
ไหน
เอ้ย
ลิขสิทธิ์ <chuckles>
<laughs> มหามหาศึกคนชนเงือก
โอ้
เดี๋ยวเราให้อะไรไปดีอ่ะ
แข่งว่ายน้ำกันเปล่า
เออเคยดูเปล่าแบบคลิปคลิปของช่อง Red Xer กับนานาโฟอาเจอนกกระเจอนกกระจอกเทศอ่ะ
อ๋อ
เคยดูเปล่านางเงือก
<chuckles> ขายของวะเนี่ย
นี่ เดี๋ยวจะให้ของไป
นางเงือกบ้านมึงว่ายน้ำแบบนี้เหรอว่ายน้ำวนติ้วติ้วติ้วเลยเนี่ย
นี่นี่นี่เอาไปเอาไปนี่นี่นี่
เฮ้ยนางเงือกให้อะไรมานางเงือกให้หอกโพไซดอนมา
อืม
<laughs> นางเงือกเลยติวติว
อุ้ย
โอ้
ติว
งั้นต่อไปนี้กูชื่อกาสะลองแล้วกันมึงชื่ออีซองปีบ
อุ้ย <chuckles> อุ้ยทุกคน
ตามมาตามมาอย่าหลงในทะเลนะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
นี่
แกแกอยู่ไหนอะ
หนังสือ
นั่นคืออะไรอ่ะเขา
แกอยู่กับนางเงือกวะ
ตามมาอย่าหลงในทะเลนะ
อันนี้ไฟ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 
นี่นี่นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกจะโชว์อะไรให้ดูมองบนฟ้ามองดูนะ
ไป
โอ้ย
เอาใหม่ดิ
มาเอา
<chuckles>
มาเอาไฟก่อนมาเอาไฟ นี่เรามันไม่ตลกนะ
ก็คือขึ้นบกกลายเป็นนี่แล้วก็ลงมาเป็นนางเงือกต่อ
เอานี้ไป
ไป เราตามคุณนางเงือกดีกว่าเขาว่าอย่าหลงในทะเลนะไป
อ่าไป อ๋อทำไมจะหลงอ่ะ
นี่เอาไฟไป มาตามมานะ
อ้าว
ทะเลนะ
มาตามมา
เขาบอกให้เราปาหอกตามเขาไป
ไปไปจนภัยดีกว่าอย่า
อืม
<chuckles> จะนำเขาทำไมแล้ว
โหนี่คือบ้านคุณนางเงือกเหรอ
อ่ะบ้านเราก็ได้เขาไม่ได้สร้างนะครับทุกคนเราไม่ได้เตรียมไว้
อ้าวเขาอยู่ไหนอะ นี่ไง
นั่นไงนางเงือกนางเงือกนางเงือก
ตามมาตามมา
ปล่อยผาว่ายพาว่ายขึ้นบกเนี่ยนะเป็นนางเงือกภาษาอะไรวะภาษาไทยกดหนึ่ง
เดี๋ยวผม
<chuckles>
เป็นนางเงือกภาษา ภาษาไทยกดหนึ่งภาษาอังกฤษกดสอง
ไม่ใช่ตามมาตามมา
<chuckles>
นี่
เป็นนางเงือกว่ายไปนู่นแล้วว่ายว่ายว่ายตาม
เอ้ย
พาไปจนภัยทางคลิปอะ
เอ้า ไปกันหมดแล้ว
แต่ <laughs> หนังเงือกว่าน้ำหมุน
นางเงือก
เฮ้ยรอด้วย
ติ้วติ้วติ้ว
ว่ายน้ำช้ากันไงแต่ใช้ห่างไม่เป็นนะสิไอ้น้อง
อืม
นี่
ก็เป็นนางเงือกมือใหม่อะนะใช้หางเป็นได้ไงแล้ว
นางเงือกมือใหม่
โอ้ยเกินเกินเอาอยู่ไหนกันอะสวยละนี่ไง
มากันไกลแล้ว
สวัสดีคุณเงือก
เดี๋ยวเรา
เขาพิมพ์
เกิดใหม่
พาเ
ป้าย
ทั้งทีก็กลายเป็นนางเงือกซะแล้วอะไรนางเงือกพิมพ์
ที่ยวทะเล
แปะป้ายใต้น้ำได้ด้วยเหรอ
อะไรอีกอะ
นี่อ่านอ่านอ่าน
เดี๋ยวราพาเที่ยวทะเลทะเลมีอะไรน่าเที่ยววะไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา
อย่าหลงนะ
เที่ยวทะเล
เดี๋ยวพาไป
โอ้ยก่อนที่ทะเลขอขึ้นบกไปหา
อย่าหลงนะ
ทะเล
ผู้ชายก่อน
อ่าวไทย
เดี๋ยว
มีผู้ชายไหมคะ
ไปเจอผู้ชายที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมาเอา
ผู้ชายมีผู้ชายไหม
เขาบอกว่า
นี่
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเที่ยวทะเลอ่าวไทย
เอออ่าวไทยอ่ะทุกคนไป
อ่าวไทย
อะไรมาจุดไฟใต้น้ำได้ปะ
เราจะพาไปเที่ยวอ่าวไทยกันครับ
ว่านางเงือกว่ายน้ำช้าจริงๆกระจอกว่ะ
เฮ้ย
มา
เอาโดนทิ้งแล้วทุกคน ตอนนี้เราโดนทิ้งเอ้ยขึ้นบกมาแล้วอะ
อุ้ย
รอด้วย
อยู่น้ำเดี๋ยวก่อนครับ
ว่าแต่บิ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยหลงทางเฮ้ย
นานาหาย
ไม่เป็นไรคนเรามีหลงกันได้สู้ๆนะ
โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ
อยู่ไหนกัน
เฮ้ยอบิเกลปาหอกใส่อ่ะ
ไปรับนานาก่อนครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นขาอบิเกลอ่ะอบิเกลลอยฟ้า
ไม่หมดเลย อะไรวะ
เราอยู่นี่เลย
อยู่ไหนกัน
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ตรงนี้ไง
ตรงนี้โอ้ยเจอละ
ตามมาตามมา มานางก็ขึ้นบกบ้านดีกว่า
อบิเกลพาขึ้นบกเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นบกเท่ๆอ่ะรอแป๊บ
ขึ้นมา
เฮ้ย
ไหนขอดูแบบอ้าวตอนไหนวะ
มาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขึ้นมาตอนไหนวะเอาใหม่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 
อ่า
เอาละเล่นกันแล้วมา เราแค่พาเขาไปชมภัยเฉย
เออ
ไป
นะมา
อีอาบิเกล
อาบิเกลคือใครวะ
มีเขาแปะตามทางคืออะไรอ๋อกระต่าย
คืออะไร
ฮะ
น้องกระต่ายน่ารัก
กระต่ายอะไรอ่ะนางเงือกแบบว่าอยู่ด้านบนเฮ้ยเช้าเช้าแล้วครับ
ไปกันเถอะ
เราจะไปไหนกันน่ะ
อะไรอ่ะเราถึง นางเงือกอยู่บนบกนานได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
ได้นิดเดียวได้นิดเดียว
เขาเป็นมนุษย์เงือกไงเขาเขามีขาอยู่บนบกได้
ใช่นี่นี่
มนุษย์เงือก
อย่าบูบี้กันได้ไหม
เออ แล้วสรุปนางเงือกเป็นคนอะไรประเทศไทยเหรอ
มา
อ๋อ
อู
เป็นเงือกแต่ละเบื่อจังเลยอยู่ใต้น้ำเนี่ย
้ ตามเรามานะอย่าหลงนะ
เดินเองดีกว่าวะไม่ต้องแลตามนางงนางเงือก
เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวผมขอ
เฮ้ยเรือเรือเรือเจอเรือเจอเรือ
ไหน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 
เอ้ยไหนไหนไหน
มีเรือด้วยเหรอ
มี
นี่วาร์ปเลย
นี่ไงเรือมีอะไรให้ขโมยไหมคะมีสมบัติ
ทีพีนานามาหานี่ดีกว่าครับ
มีนาฬิกาด้วย
เรือ
เฮ้ยมีสมบัติไว้แฮะไปหาสมบัติกันไหมเฮ้ยเราอยู่ใกล้สมบัติแล้วนี่
เราจะไปหาวันพีซอย่างนั้นเหรอ
สมบัติสมบัติอะไรอะ
เนี่ยดูดิต้องให้อีอบิเกลพาไปอบิเกลพาไปหน่อย
เขา
แป๊บนึงแป๊บนึง
อบิเกลอยู่ไหน
เขาดูดน้ำออกให้เราอะ
อบิเกลเอาไป
อะไรวะอาบิเกลไหนวะ
อบิเกลเนี่ยเอาไปอบิเกลไปดูให้หน่อย
ฮึ
พาไปหน่อย
โอเคตามมา
เฮ้ยอบิเกลจะพาไปแล้วไปเร็ว
ทางไหนวะ
ตามอบิเกลไป
ทางไหนอะทุกคน map มันดูไม่รู้เรื่องอะ
อบิเกลมั่นใจว่าทางนี้แน่นอน
แป๊บนึง
เอ้ยทำไมอ้าวเดี๋ยวอันนี้วนปะเนี่ย
ตามมาตามมา
อบิเกลบอกตามอบิเกลมานะคะอบิเกลมั่นใจค่ะว่าทางนี้
ใช่อะโอ้ยโทษ
โอ้ยเจ็บ
นี่นี่
<laughs> ไปน้ำชนกันเองอบิเกลมั่นใจว่ะโอ้โหอบิเกลยิ่งกว่าเวีย
ทางนี้ทางนี้
โอ้ยโทษโทษโทษ
มั่นใจอีกอ่ะ
ทางนี้ครับทางนี้ ตรงนี้แถวๆนี้แถวๆนี้
อุ้ยอุ้ยว่ายน้ำขึ้นบก
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ถึงไหนแล้วอบิเกลถึงแล้วเหรอ
ลองหาดูลองหาดู
เขาทำอะไร
เราจะมา หาสมบัติ
อบิเกลกำลังขุดบอกหาสมบัติให้เราอยู่
ใช่รอรอไปขุดรอไปขุด
จริงเหรอ
เฮ้ยอ๋อเขาให้เราช่วยโอ้โหเต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าวอบิเกลอ่ะ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่
อุ้ยอบิเกลตกใจหมด
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เรา
เหมือนอบิเกลรู้
ว่า
ว่าสมบัติอยู่ตรงนี้
สมบัติอยู่ตรงไหนอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่ไหนนะ
โอ้ยอย่าด้านงั้นสินางเงือกแล้วไงข้อง
คุณอาบิเกลอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
อ้าว
อบิเกลน่าจะแบบ
อันนี้ไง
นางเงือกแล้วไงข้องใจเหรอคะ
นี่กอง กองครับกอง
อบิเกลแล้วไงข้องใจเหรอ
อุ้ย นี่ไง
อุ้ย
อุ้ย
มีหัวใจของทะเลอยู่ด้วยฮะ
เห็นไหม
เฮ้ยมีหัวใจทะเลอยู่ด้วย มันจะแบบประกอบกันอะมันก็จะมีแสงชวิงชวิงขึ้นมา
นี่สมบัติ เอาไปเลยเอาไปเลย
จริงเหรอ
เออ
อุ้ยเราขึ้นไม่ได้อ่ะคุณเงือก
โอ้ยบอกว่ามันบอกมันชื่ออบิเกลอบิเกลยังเรียกมันนางเงือกอีก
ไม่เอาของเหรอ
มันด่าในใจแล้วมั้งอบิเกล
มาเนี่ยตามมาถึงเวลาที่ต้องจากลาแล้วนะครับ
เออเดินช้าๆสิอบิเกล
เอา
พาไปไหนอ่ะ
ไอ้พวกที่ไม่ไม่ไม่เคยใช้ขายใช้เป็นอีก
หางของเรา ของเรามาเราต้องไปแล้ว
หิมอะไรของอบิเกล
เอาหางมา
เอาห่างของเรามาเราต้องไปแล้ว
เอาหา อะไร
เร็วว่ายน้ำหนีเร็วเร็วอย่าไปขึ้น
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
อย่าไปขึ้น
เร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว เร็ว
บังอาจ
เร็วเร็วว่ายน้ำเร็วเร็วว่ายน้ำหนีว่ายน้ำหนีเร็วอย่าไปขึ้นอย่าไปขึ้น
หนีเร็ว เอ้ย อ้าวหนีไม่ได้เอาเนี่ยเนี่ยมาเร็วเร็วเร็ว
ฆ่านะ
เร็ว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 ว่ายน้ำหนีไปไกลที่สุดที่จะทำได้
โอ้ย ฮะ เฮ้ยเขาตามไปเร็ว
นี่
ไม่เป็นไรตามกูไม่ทันหรอก
จะตายเหรอ
กูไม่
นางเงือกจะฆ่า
เฮ้ย
ช่วยด้วยจะตายแล้ว เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมันติด
นางเงือกจะฆ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย พี่เหมียวอย่าให้เขาตามทันนะเว้ย
เออกำลังวิ่งหนีอยู่วิ่งด้วยแรงกายและแรงใจ
ค่ะ
พี่มิว
อยู่เนี่ย
<laughs>
อุ้ยเกือบตาย พี่ป้าเอ้ย
ตามแกทันแล้วเหรอ
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วหนีไปไกลแล้วตอนนี้อบิเกลตามมาแล้วหรอก
เฮ้ย
เขาอยู่ไหนโอ้ยสวยแล้วพี่มิว
เร็ว ตอนนี้ก็จับเหรอ
หนูตายแน่เลย
เร็วเร็วหนีหนีหนีอย่าเอาห่างไปคืน
พี่ ถ้าหนูตายถ้าหนูตายแสดงว่า หนูโดนนางเงือกฆ่านะ
<laughs> อบิเกล
อาบิเกล แล้วเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ อุ้ยติดปลาเฮ้ย เฮ้ย
ไม่
เขาถือดาบพี่หมิวเขาถือดาบมาฆ่าเรา
เฮ้ย ฮะ
ตายตาย
ไม่นะแกตายยัง
ใกล้แล้ว ไม่ไหวแล้ว ใกล้ตาย
ตอนนี้ก็ทิ้งดิ่งอบิเกลมาไกลมากอบิเกลลาก่อนและลาขาด
เอ้ยเร็วขอสักคน
อุ้ย
ที่ไหนไม่อยู่ไหน
อาบิเกลไม่ทางหาเราเจอ
พี่หนูจะตายแล้ว
เร็ว
จะตายแล้วหรือคือจะไปแล้ว
ไม่จะตายแล้วเนี่ย
อาบิเกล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 
เฮ้ย
นานาตาย
คุณเงือก
อะไร
เฮ้ยแล้วเราไม่เป็นนางเงือกแล้วเราตายเออเกกิอะไรเนี่ย
นี่เอามา
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ เอา
โอ๊ยตายตาย
เรา บอกให้คืนไม่เอาเออ
อะไร
เขาเกลียดอะไรเราอะ
โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
เรา พวกพวกเราแค่ไม่คืนหางไม่ใช่เหรอ
ข้างหน้าอยากผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรทุกคนเราคอมเมนต์มานะอยากให้ทำอะไรทุกคนเราคอมเมนต์มาเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง
ต้องตายข้างกันขนาดนี้เลยเหรอ
หนึ่งพัน ไลค์กดติดตามช่องหมิวช่องนานาแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับผมกดแชร์กันเยอะนะโอเคบ๊ายบาย
อาบิเกลไปยัง อาบิเกลคงไม่กลับมาแล้วเรารีบหนีเถอะ
อย่า